ฝากถึงไอ้กุ้งแห้งนะครับ ไอ้กุ้งแห้งที่ออกมาวิเคราะห์เรื่องใบพัดเรืออะไรต่างๆ นะครับ วันนี้มึงไม่ต้องวิชาการมากนะครับ ว่ามีแรงดูดแรงจีห่าเหวเหี้ยอะไรของมึงนะครับ สิ่งที่ประชาชนสงสัยเนี่ย มึงดูนี่ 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 สิ่งที่กูจะบอกมึงนะครับ นี่ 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 มึงดูนี่ นี่ นี่ ใบพัดเรือมันทำแบบนี้ไม่ได้ มึงเข้าใจไหม ใบพัดเรือเนี่ย มันทำให้มันเป็นเส้นตรงอย่างนี้ไม่ได้ มันจะบาดร่างกายมนุษย์ให้มันเป็นแบบตรงๆ แบบเนี้ยไม่ได้ แบบเนี้ย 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 ใบพัดมันทำไม่ได้ มึงเข้าใจปะ ให้มันตรงดิคมกริบอย่างเงี้ย ใบพัดมันทำไม่ได้ มึงเข้าใจไหม เนี่ย ทำมันเส้นตรงขอบเรียบอย่างเงี้ย ใบพัดมันทำไม่ได้ มึงเข้าใจปะ เนี่ย มึงเข้าใจไหม มึงเข้าใจไหม มึงไม่ต้องมาหลักการห่าเหวเหี้ยอะไรทั้งนั้นเลย มึงเข้าใจไหม ใบพัดมันทำให้เป็นแผลแบบนี้ไม่ได้ มึงเข้าใจไหม เพราะใบพัดมันเฉียง มันเฉียง มึงเข้าใจ มันตีแบบเนี้ย ตีแบบเนี้ย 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 มันไม่ได้แบบนี้ มึงเข้าใจไหม นี่ มึงว่าใบพัดทำแบบนี้ได้เหรอ ตรงได้อย่างนี้ใบพัดทำได้เหรอ ฮะ นี่ แบบนี้ใบพัดทำได้เหรอ มันทำไม่ได้ โธ่